ปกติจะเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับ
ความเครียดก็น่าจะมีผลค่ะ
ทำการรักษาด้วยการทำ DFPP ฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวม โดยจะสามารถกรองของเสียออกจากเลือดได้อย่างรวดเร็ว
ชื่อกุสุมานมุนีรักษานะคะ เอค่ะ ก็ปกติก็เป็นแม่บ้านนะคะ แล้วก็ดูแลงานกิจการส่วนตัวของที่บ้านค่ะ บ๊อบเขาจะเป็นคนที่ทำงานเยอะ แล้วก็ทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ฟิกซ์เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีเรื่องของการไม่ทานข้าวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทานอะไรที่แบบเร็วๆด่วนๆไม่ค่อยได้ประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากเลข4มาเนี่ยเริ่มต้นเลยก็เรื่องความอ้วน <laughs> แล้วก็เรื่องของการนอนค่ะเขานอนไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ความเครียดก็น่าจะมีผลค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเหมือนสมองไม่ได้พักหรือยังไงอะค่ะ ก็วันนี้ก็พาคุณบ๊อบบี้มาทำตัว DFPP นะคะ ก็เป็นการกรองของเสียออกจากเลือดนะคะ ก็ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะกรองพวกไขมันหรือว่าพวกสารพิษที่อยู่ในเลือดออกอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเขาก็ พอทำงานหนักนะคะ ก็เขาก็จะมีทั้งดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้ด้วย ก็น่าจะเป็นปัญหาของไม่ใช่เฉพาะเขาอะค่ะ ก็คือ <laughs> ในคนรุ่นนี้ด้วยอย่างนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอบาส นายแพทย์ทิติพงศ์สมประโยชน์ หนึ่งในทีมแพทย์จาก Gemini Clinic เวชกรรมครับ ดูแลด้านเวชศาสตร์ความงามและเวชศาสตร์ชะลอวัย Anti Aging ครับ หนึ่งในคอร์สที่น่าสนใจนะครับ ก็คือคอร์ส DFPP หรือ Double Filtration Plasmapheresis ครับ เป็นการกรองของเสียออกจากเลือดครับผม โดยจะสามารถกรองของเสียออกจากเลือดได้อย่างรวดเร็วครับ เพราะว่าเลือดเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายนะครับ เลือดจะนำพาสารอาหารที่จำเป็นและออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกายให้สามารถทำงานได้ ในขณะเดียวกันเลือดก็จะนำของเสียที่ร่างกายใช้แล้ว เช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เกลือแร่ต่างๆนะครับ เอาไปขับออกที่ไตและปอดครับผม ซึ่งเมื่อมีการสะสมของเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันน้ำตาล หรือว่าเกลือแร่ต่างๆนะครับผม ก็จะส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ผิดปกติแล้วก็อ่อนแอลงครับ ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ ทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยแย่ลงครับผม และอาจจะส่งผลให้เกิดการพิการหรือเสียชีวิตได้ในอนาคตครับ ผลลัพธ์จากการทำโปรแกรมดีท็อกซ์เลือดนี่นะครับผมจะเห็นผลลัพธ์ได้ทันทีหลังทำ และยังช่วยเสริมให้ร่างกายเนี่ยสามารถฟื้นฟูสุขภาพได้ด้วยตนเองครับผม เนื่องจากได้กรองเอาพยาธิสภาพที่ก่อให้เกิดโรคออกจากกระแสเลือด เช่น ไวรัส สารก่อภูมิแพ้ ไขมัน และคอเลสเตอรอลครับผม และยังส่งผลให้เกิดการชะลอวัย ลดการที่มีไขมันเนี่ยพอกในเส้นเลือด ที่อาจจะทำให้เส้นเลือดเปราะบางครับ ฟื้นฟูให้หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และยังช่วยลดโอกาสในการเกิดพวกโรคหลอดเลือดอุดตัน ไม่ว่าจะเป็นที่สมองหรือว่าที่หัวใจครับ อย่างคุณบ๊อบบี้นะครับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงที่มีไลฟ์สไตล์ทำงานค่อนข้างหนัก ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง ร่วมกับอาจจะมีภาวะเครียด โดยที่ไม่รู้ตัว อาจจะส่งผลให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยลดลง ร่างกายอ่อนแอไม่สดชื่นครับ จึงเหมาะสมอย่างมากครับที่จะทำการรักษาด้วยการทำ DFPP อย่างต่อเนื่องกับ Gemini Clinic ครับเพื่อฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวม และยังสามารถเติมเต็มสารอาหารที่สำคัญให้แก่ร่างกายได้อีกด้วยครับ
ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับ แล้วก็สดใสขึ้น ดูร่าเริงขึ้น ปกติจะเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็ไม่ค่อย fresh พอหลังทำแล้วผมรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยสำหรับคุณหมอคุณหมอให้คำแนะนำเรื่องของกรดไขมัน พวกไขมันต่างๆ ได้ดีมาก วิธีการลดวิธีการดูแลรักษานะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องการปรับใช้ชีวิตให้ดีขึ้น น้องพยาบาลก็ดูแลเอาใจใส่ดีมากครับ แล้วก็ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็สุภาพเรียบร้อย take care ดีมากนะครับ
ข้อดีของที่นี่คือไม่ต้องรอผลตรวจเลือดนาน เทคโนโลยีเครื่องของที่นี่อะค่ะที่มีความทันสมัยนะคะแล้วสถานที่เนี่ยก็สะดวกหาที่จอดรถง่าย น้องๆที่นี่ก็ให้คำปรึกษาที่ดี คุณหมอเนี่ยสามารถที่จะแนะนำได้เฉพาะบุคคลเลยว่าใครควรจะทำอะไรได้บ้าง เราก็สามารถที่จะปรึกษาคุณหมอได้เลยว่าสิ่งที่ขาดหรือสิ่งที่เกินเนี่ยทำยังไงได้บ้างเนี่ยค่ะกับเครื่อง DFPP ค่ะ
Gemini Clinic เรามุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันโดยเฉพาะ เพื่อทำให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีความสุข ดังเจตนารมณ์สำคัญของทางคณะผู้บริหาร